สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะนำเสนอบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ก็สวยได้นะคะ นี่คือชายชล เป็นไม้โบราณ ซึ่งเขาชอบอยู่กลางแจ้ง แดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะนี้ก้านก็จะสั้นๆและ แตก สีแตกหน่อใหม่ สวยดีค่ะ แดงทั้งต้นเลยใช่ไหมคะเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนชายชลแพงมากนะคะ ป้าสุเอาไว้ในตู้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้สวย คือไม่ค่อยกัดสีนะคะ สีออกมาแบบเหมือนใบทั้งล่างนะคะ ครึ่งๆนิดๆหน่อยๆ แต่เมื่ออยู่กลางแจ้งดูนะคะเนี่ย แตกจนแบบ แดงเกือบทั้งใบ ซึ่งถ้าใครที่เลี้ยงบอนสีชายชลแล้วมีปัญหา ลองเอามาตากแดดดูนะคะ นี่เลยค่ะที่ป้าสุวาง ใต้ต้นกล้วยเลยค่ะ แล้วตอนเช้าๆบางทีก็แดดจะร่มบ้างแต่บ่ายเนี่ย แดดเต็มๆค่ะ เขาจะได้แดดเต็มๆเลย เนี่ยค่ะ จะได้ร่มตอนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ปีกกินนรีตอนอยู่ ในตู้อบก็ยืดย้วยและยาวไม่สวยนะคะ ก็เลยเอาเนรเทศออกมาข้างอยู่ข้างนอก สวยเลยค่ะเนี่ยค่ะ ใบใหม่ๆก็จะก้านสั้นๆ กัดสีสวยๆ ไม่ได้ซีดๆเซียว อันนี้ก็หนุมานอมพลับพลาค่ะ ไป แตกมาใหม่เนี่ยสวยแดง เนื่องจากเขาอยู่กลางแจ้งได้แดดได้ฝนร้อย อยู่กลาง แจ้งๆเลย แล้วก็โคนต้นไม้นะคะ เขาก็จะบังแสงในแนว พระอาทิตย์นิดๆหน่อยๆ แต่ ส่วนมากบ่ายๆก็แดดเต็มค่ะ แต่เขาก็สวยงามได้นะคะ บอนสีกลางแจ้งไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกค่ะ ก็เนี่ยค่ะป้าสุเอามาเลี้ยงเอาวางในกระบะเลย ตอนนี้ฝนตกก็จะทำให้หญ้าเยอะ เดี๋ยวคงต้องถากหญ้านะคะ นี่ค่ะสวยงามเลยใช่ไหมคะ การเลี้ยงบอนสีกลางแจ้ง จะสวยอย่างนี้บอนสีเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้อบเสมอไปหรอกค่ะ แต่ถ้าเราเอาไปใหม่ๆเราต้องค่อยๆให้เขาได้รับแสง ค่อยๆฝึกเขาก่อนนะคะ ไม่ใช่อยู่ในตู้อบดีๆแล้วก็ไปกลางแจ้งเลยอย่างนั้นจะไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆให้ออกอยู่เรื่อยๆจนได้รับแสงเต็มที่ทีนี้ก็ปล่อยเลยค่ะ แดดเช้าถึงเย็นเลยก็ไม่ได้มีปัญหาเนี่ยค่ะ เขาก็จะสวยงาม